สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนสาวสาจ้า
สวัสดีครับ ผมบ่าวเหน่งครับผม รับเชิญอีกรอบครับผม <chuckles>
มื้อนี้ก็กลับมาพบกับช่องสาวสา ชาแนลอีกแล้วเด้อจ้า
ครับ
มื้อนี้สาวสากับเบาหนิงสิพามากินหยังพี่น้องจ้าอิหยังเบาหนิงนี่จ้า
อ่า
จิ้มจุ่ม
จิ้มจุ่ม
แจ่วฮ้อนนี่แหละพี่น้อง
อา ตอนนั้นเป็นหมูกระทะเนาะ
หมูกระทะ
อา
อันนี้เป็นแจ่ว
เป็นจิ้มจุ่มได้
จิ้มจุ่มเนาะ
ได้ ได้ ได้หม้อมาใหม่ <chuckles>
ฉลองหม้อพี่น้องจ้า
ฉลองหม้อบ่แม่นหยังดอก ไอ้ตอนนั้นน่ะ
มันบ่มี
เป็นกระทะ เออ หมูกระทะ ก็เลย เทิงกึ่งย่าง
กึ่งต้ม
เทิงกึ่งกึ่งต้ม <chuckles> เออ
จ้ะอันนี้จะเป็นจิ้มจุ่มอย่างเดียวเปิดไฟเลยค่ะ
เป็นเป็นจิ้มจุ่ม
อ้าย
เอาเปิดไฟเนาะ
มื้อนี้ก็จะมีมื้อนี้ซื้อเข้ามาเด้อพี่น้องจ๋าบ่ได้เฮ็ดเนาะอ้ายเพราะว่าบ่มีเวลาจ้ะ
ครับ
ก็เป็นชุดหนึ่งก็
อา
ร้อยกว่าบาทเนาะ
ครับ
ร้อยห้าสิบกว่าบาทค่ะมีปลาหมึกมีผักขี้ริ้วแล้วก็อิหยังนี่แมงกะพรุนแล้วก็หมูค่ะ
อา อืม อา ครับ
น้ำจิ้มรสเด็ดคือกันจ้าคือเก่าพี่น้องนี่ค่ะแซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ก่อนจะเบิ่งคลิปนี้สาวสาฝากแหน่เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่องสาวสาชาแนลให้เป็นกำลังใจสาวสาและบ่าวหนิงแน่เด้อจ้ามาลุยเลยค่ะอ้ายเปิดเลยจ้าเปิดไฟ
ครับผม ถือว่าเป็นการ แก้ตัวเนาะก็คือจั่ง
แม่นค่ะ
ไอ้ นักเรียนล่ะ แก้ รอ แก้หยัง <laughs>
เอาติอันนี้บ่มีกระทะ บ่าวหนิงจัดกระทะให้สาวสาเลยพี่น้องจ้า
เอา ลองเปิดเบิ่ง
ตามใจเมียเด้
เป็น เป็นแนวใด
มาค่ะเดี๋ยวจักหน่อยเด้อค่ะให้น้ำมันร้อนก่อน
อืม เอา ลองเบิ่ง <coughs> เอาไหนต้มไว้เลยเนาะ
อืมลืม
ร้อนอยู่
ก็จะมีผักโหระพานะคะจะใส่โหระพาก่อนเลยใส่ไปด้วยกันเนาะ
อืม อืม ใส่เลยก็ได้
โหระพาพี่น้อง
อืม
แจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มสุกี้นี่แหละพี่น้อง
มานะครับพี่น้องแซ่บๆนำกันครับ ลองเบิ่ง โอ้เป็นแซ่บผู้ใหญ่พี่น้องมัน โอ้ มาแซ่บๆกันนะครับ
ค่ะพี่น้องจ๋าสุกแล้วค่ะมา
สุกแล้วครับพี่น้องมา
หมอดีค่ะ
จะเป็น บ่ได้ใจร้อนก่อนไฟ <laughs> สุกอีหลีครับ มาแล้วพี่น้องวันนี้แซ่บๆเหมือนกันครับผม คำแรกแหกมันลองมึง นี่เป็นแนวใดเลย <laughs> จิ้มจุ่ม
อืม
ปุ๊บ จุ่มเข้าไปให้พี่น้องมาเนี่ย อ่าครับ
อืมมันทั่วได้
มึงครับ
อือหือ
กินอ่างมันกันนะมันเป็นไง สิมีคนอยากนะมั้งฮะ นะครับ
ปลาหมึกกรอบจ้า
อื มสุดยอด น้ำจิ้มก็ชอบ อืม
อืม
สุดยอด
ทำอ่ะ
อืม
ทำอ่ะ อืมน้องจ๋ามาเลยกินน้ำกันนะคะ สุดยอดอีหลีป่ะ ชิ้นนี้คือยังบ่ทันสุกกับบ่ลูก เดี๋ยวเอาไปต้มใหม่
อืมผมมาผมมาคือ
มันหนาพี่น้อง
อืมนั่นแหละ
เออปลาหมึกกัน ให้พี่ให้น้องมึงเอาเลยไอเอาเลย
สาได้ยังเอา
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
พี่น้องจ๋ามาค่ะ แซ่บๆเหมือนกัน
โอ้อันนี้คืออมน้ำใช่เนาะ
อืม
สิบ่ลวกลิ้นก่อน
โอ้เบิ่งอันนี้ นัวอีหลีพี่น้องอืม
โอ้ใหญ่ จนบังหน้าไปได้
อืม
จุ่มเข้าไปครับ จิ้ม จุ่ม <laughs> เอาพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับผม เอา
อืม
อื้อหือ
คืออร่อยเนาะ
อืม ร้อนปะหน่อย
น้ำหอมอะ ว่าแต่หมอใส่ดีด้วยจ้าพี่น้องเนาะอ้าย ห่อนเร็วดี
คืออยู่
บุ้ง อือหือ ห่อน
แก้ตัวครับ รอบนั้น จุกละหกหายกันบ่ได้ กระทะกระทะบ้านเฮาน่ะน้ำมันโลดตอนนั้นก็ได้
เฮ็ดบาปเมียค่ะ
<laughs> ก็คือจังไงนั่นแหละ สอบเนาะยังมีสอบแก้ตัว
เตี๋ย
<laughs> เอาเอาตัว
อืม
แซ่บครับแซ่บสุดยอดเลยครับ โอ้ย แต่ว่าก็บ่ส่ำไอ้ สาวสามักเองหรอกว่า
เตี๋ยเออ
<laughs> ญ้องจักหน่อยพี่น้องเดี๋ยวสิบ่ได้เฮ็ดให้กิน
อืม
แซ่บๆครับ เบาจักหน่อยก่อน <laughs> จ้ะ
มันเสร็จ
อื้อหือ ทั้งหอยทั้งแซ่บ
ปลาหมึกวง
อื้อหือ
ปลาหมึกวงพี่น้อง เยอะๆ
อื้อหือ
ครับ
หือ
โอ้
<laughs> ฮ้อนที่นั่ง
ค่ะ
อืม ปิดแล้วปิดแล้ว มันนี่สุกแล้วมั้งเนี่ยอืมสุกแล้วสุกแล้ว
ขอสามพันนะ
สามชั้นบ่นี่เนาะ
เออเอาไหม
เมา
ไม่มันเป็นสามพันได้เหรออืม
เดี๋ยว
เปิดไฟค่ะนะคะลวกสามพันพี่น้องมือ โอ้ย พี่น้องจ้าสามสั้นเนี่ย
เดี๋ยวโอ้ย
ขึ้นมาละ
ขึ้นกัน
อืม เอาแบบสลุดสลุดนิดนึง อืม
สุดยอดครับ
ยั่ว
เทิงแซ่บเทิงฮ้อน
พี่น้องจ๋า สามชั้นยั่วๆค่ะ
อืม ครับพอกันเลยเนาะ
อืม ค่ะ
อืม สุดยอด ใช่ดีคือจะม้อยน้อยก็ได้
มีผักปะเนี่ย ยกนี่ก็ลาพี่ร้านน้องเนาะมาเนี่ย
จ้ะนี่อืม เวลามันโดนเดี๋ยว เพิ่นสิได้ไปหากินแน่ที่นะ
แม่นเลย
ค่าเพิ่นกินยาก <laughs> อืม สุดยอดสุดยอด
จมอยาก
อืม
อืม ขอตามใจอีก
อืม อร่อย
อืมพี่น้องทำฉันเด้งๆ แกงสิเลย
อืม แกว่งเอาเลยสิ
ใช่แล้ว
อืม
มันจะอร่อยไงมันเป็นใช่ค่ะ
มันจะนุ่มเหรอ อืม
เอาไหมล่ะ
เนาะ จะกินกัน ชิ้นนี้ชิ้นนี้จะได้เนาะ
จ้า
อืม
นี่พี่น้องจ้า
แจ้งกันล่ะ <laughs>
สามเส้นสามสั้นนะสามเส้น
สาม
สามชั้นยั่วๆจ้ะ
เอาไปทางใดระบาด หาย แกว่งไปแกว่งมาหายบาดนี่ ไปใช่เนาะ โอ้กินแล้ว เอาละพี่น้องนะ ครับ คำใหญ่ๆบ่ใหญ่ปานใดดอกพอดีพอดีคำนี้แหละครับ
แซ่บเหมือนกันจ้ะ
อืม
อืมแซ่บค่ะ
เอา คำนี้ก็ได้อำลาพาจากพี่น้องบาดนี้ ครับมีผู้อยากสิได้ไปหาซิมหากินมื้อสินะ นะครับเนาะ อืม
แซ่บอีหลีพี่น้องนะ
ดอยครับ
เรามีกระทะแค่นี้ก็แซ่บแล้ว
อืม
เอาละเนาะไอ้เนาะ
ชื่อหมอนี่หน่อยมากอ๋อไม่ใช่ไหมเนี่ย
จ้าพี่น้องจ้า
ครับ
คลิปนี้ก็ซ้ำนี้เด้อค่ะพามากินจิ้มจุ่มแจ่วฮ้อนค่ะแซ่บๆกับเบ้าหนิงกับสาวสานะคะคลิปนี้สาวๆกับฝากนะเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวสาและเบ้าหนิงให้คลิปต่อไปจ้ะไปหากินนะพี่น้องแซ่บแจ่วฮ้อนจิ้มจุ่มแบบบ้านๆคลิปนี้ก็ซ้ำนี้นะจ๊ะกับคำว่าสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ